สวัสดีครับ เรามาต่อ อี พี สอง กันนะฮะ ในส่วนของรีวิวไฟส่องสว่างของ Gaciron ที่สั่งมาก็จะเป็นตัวไฟหน้าครับ รุ่น วี สิบเก้า ดี หนึ่งพันหกร้อย กับไฟท้าย ดับเบิลยู สิบ อืมครับ ผมลองดูแล้วก็โอ้โหแสงจ้ามากครับเนี่ยฮะ อันนี้แค่ระดับสองนะครับ ถือว่าสว่างจ้าดีมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมติดนะฮะ เป็นตัวแบบยึด ก็ลักษณะประมาณนี้ฮะตำแหน่งที่ผมติด ส่วนตัวท้ายก็จะมีของของเดิมตัวล่างนะฮะครับ อันนี้ของเดิมฮะ ของของ Gaciron ก็จะเป็นตัวบนนะฮะครับเนี่ยฮะครับอืมเดี๋ยวผมลองปิดไฟล่างให้ดูก็ได้ อ่าครับเนี้ยครับครับฮะโอเคฮะไฟท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะครับอืมครับถ้าอยู่ตำแหน่งมืดมากๆนี่จะเห็นชัดเจนเลยทีเดียวอืมครับก็จะประมาณนี้ฮะอืมอืมสวัสดีครับ เรามาต่อ อี พี สอง กันนะฮะ ในส่วนของรีวิวไฟส่องสว่างของ Gaciron ที่สั่งมาก็จะเป็นตัวไฟหน้าครับ รุ่น วี สิบเก้า ดี หนึ่งพันหกร้อย กับไฟท้าย ดับเบิลยู สิบ อืมครับ ผมลองดูแล้วก็โอ้โหแสงจ้ามากครับเนี่ยฮะ อันนี้แค่ระดับสองนะครับ ถือว่าสว่างจ้าดีมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมติดนะฮะ เป็นตัวแบบยึดก็ลักษณะประมาณนี้ฮะตำแหน่งที่ผมติด ส่วนตัวท้ายก็จะมีของของเดิมตัวล่างนะฮะครับ อันนี้ของเดิมฮะ ของของ Gaciron ก็จะเป็นตัวบนนะฮะครับเนี่ยฮะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟล่างให้ดูก็ได้ อ่าครับเนี้ยครับครับฮะโอเคฮะไฟท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะครับอืมครับถ้าอยู่ตำแหน่งมืดมากๆนี่จะเห็นชัดเจนเลยทีเดียวอืมครับก็จะประมาณนี้ฮะอืมอืม